สวัสดีครับผม นาย Poompipat ทำลึก วันนี้ก็จะมาต่อวงจร IC
ไม่มาไม่มาเหมือนกัน
NAND gate นะครับ เบอร์ 7400 นะครับ เราก็จะต่อตามรูปวงจรนี้เลยนะครับ Logic Switch นะครับ ฟังก์ชันที่ 1 เข้าขาที่ 1 นะครับ แล้วก็เข้าขาที่ 2 นะครับ เหมือนกันเลย แล้วขาออกนะครับ เข้าขาที่ 3 นะครับ ไฟจ่ายในวงจรก็เข้าขาที่ 14 นะครับ แล้วก็สายกาวเข้าขาที่ 7 นะครับ แล้วก็เปิดเลยครับ เปิดทดลองนะครับผม จะเห็นได้ว่าตามตารางนะครับ จะให้ทดสอบอยู่ 4 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 ก็ 00 นะครับ ไฟจะขึ้นเป็นสถานะสีแดง ซึ่งหมายความว่าสีแดงก็คือ 1 นะครับ แล้วก็ครั้งที่ 2 นะครับ เป็น 01 นะครับ ก็จะนี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ครั้งที่ 3 นะครับ 10 นะครับ 10 นะครับ ก็จะเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ครั้งที่ 4 นะครับ 11 จะเห็นได้ว่าไฟสถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งหมายความว่าสีเขียวก็คือเป็น 0 นะครับ